ไม่ชอบไม่ชอบเพื่อนหนูคนนี้เป็นคนไม่ชอบเต้นแม่จ๋าต้องขออภัย
แหมหน้าตาไม่อยากเต้นเลยนะโอ้โหมาแล้วครับ
ไม่ค่อยอยากเต้นค่ะแม่
หน้าไม่อยากเต้นนะ
ปุ้ยฝ้ายถึงจะถามว่าแขนเป็นอะไร แขนเปรี้ยแขนปัดไปเอาไม่ชอบเต้นไงคะไม่ชอบเต้นนะคะทุกคนต้องให้อภัยเขา อาจจะรู้สึกขัดเขิน ขัดเขินจริงๆเรียบร้อยไม่ชอบจริงๆเอาแว่นมาไม่ชอบเลย เขาเกลียดการเต้นมากนะคะ
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้โห จังหวะนำเพลงมากนะคะ ตองอยากให้ดูหน้าแม่คนนี้ในการเท้าแขนนั่งดูมาก
เขารอดูพี่เนี่ย
แม่ดู แม่บอกข้าเมื่อไหร่จะมา
รอดูพี่เนี่ยคนเดียวเลย ใช่เราดูคนเดียวเลยเนี่ยดูดิ
คนเดียวเลย
อย่าทำให้ผิดหวังไปตอง
อย่าทำให้ผิดหวัง ต้องมันน่าจะไกลไปว่ะเพื่อนไปหาแม่ มาตรงนี้แม่มันไกลไปเนาะตรงนี้นะแม่เนาะ แม่ชอบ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  นี่เฮ้ยแม่เอาแม่ขึ้นแม่ขึ้นแม่ขึ้น
ดี
แม่ขึ้นเฮ้ย เอาแม่บอกให้ยืนทำไมแม่ไม่ยืนนะซัน
แม่ยืนแล้วครับผม
อ๋อยืนแล้วเหรอขอโทษแม่จ๋า นึกว่าแม่ยังนั่งอยู่เฮ้เฮ้เฮ้ มาแม่แม่แม่ลงต่ำมาแม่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 มาเฮ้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 
ดี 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 ดีครับแม่อย่าหยุดครับแม่ อย่าหยุดครับแม่ ไปเรื่อยๆครับแม่ ไปเรื่อยๆครับ ดีครับแม่ดี ดีครับทำไมแม่นั่งเต้นครับ
เอาแล้ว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  เอาแล้ว
ไปเรื่อยๆครับแม่
มันคงจะหลุดนะแม่มาไหมแม่มาไหมเต้นไหมไม่เต้นแม่ไม่เต้น
แต่แม่ยังไหวใช่ไหมครับแม่
แม่ไหวอยู่เฮ้ย
แม่ไหวใช่ไหม ไปเรื่อยๆครับแม่
เฮ้ยใครมาเฮ้ยใครมา อ้าวแล้วก็เดินผ่านไปนึกว่ามีอะไร
ไปเรื่อยครับแม่
ธันวาเนี่ย
โอ้เพลงยาวเหลือเกิน
เพลงยาวมากๆแม่มา
ดีเด่นดี
เพลงอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย
ไม่อยากเต้นนี่คือคนไม่อยากเต้นทั้งนั้นเลยนะคะ
ดีไปตองดี
ดีมาก
ไปทำงานแทนดาราเลยนะครับเนี่ย
น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่ คุยไป
เพลงยาวมาก เอาแม่นั่งไหมหรือแม่อยากเต้นต่อต่อไหมแม่หรืออยากนั่ง
แม่ไหวไหมฮะ แม่ยังไหว
เฮ้ยแม่ดูบอกแม่ดูด้วย แม่บอกรำคาญมาก
ตอนนี้กี่โมงตอนนี้กี่โมงตอนนี้กี่โมง 10 โมง
เฮ้ย
10 โมง 10 โมง ได้นมปังเนาะ จ้ะมาดิแจกแม่แจกนมแจกนม ก็จากไหนนมปังเนาะ จ้ะนมปัง ว่าเอาว่าไปเอานมปังมา นมปังบ่เอานี่ก็ได้เอาตอนนี้แล้วก็ขนมก็ขนมพ่อ
เฮ้ยตัวเล็กมาเร็วมาเร็วมาไหม มาเร็วเร็วเร็วมาเร็ว เร็ว
อะไร
เร็ว
เออใช่ทำไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวให้ธันวาร้องเพลงแล้วก็ให้พักกลับขึ้นแล้วเราก็แจกของ
โอเคโอเคโอเค
ดีครับแม่นี่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห
ปุยฝ้ายมาแล้วครับปุยฝ้าย
โอ้โหเฮ้ยมาแล้วเขามาแล้วเขาตื่นแล้ว
เขามาแล้วตื่นแล้ว
เขามา
นี่
โอ้โห โอ้โห สุดยอดไปดิไปดิโอ้โห หนึ่งสอง
นี่
โอ้โห
โอ้โหมาแล้วฮะเขามาแล้วฮะ
โอ้โหโอ้โหท่าใหญ่โอ้โหที่เยอะมาก
ดี เอาปรบมือหน่อยจ้า
ของรางวัลให้แม่หน่อยแม่จ๋าขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับแม่
เดี๋ยวแจกรางวัลแม่ๆด้วยนะคะที่
นะคะ เดี๋ยวแจกรางวัลให้กับนักเต้นทั้งหมดที่ขึ้นมานะคะแม่ๆทั้งหมดขอบพระคุณมากนะคะสนุกไหมคะ
ใช่ใช่
สนุกไหมสนุกเนาะ
สนุกไหมแม่
ไม่ได้เต้นนาน
แกสนุกไหม สนุกไปไหมแม่ถามนะคะ นะ
เขาเต้นกันแบบดูเดือดมากเลยครับ
เชิญแม่ๆรับของรางวัลจากพี่ๆดาราเลยนะครับ
อาเชิญแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ดูเหงื่อดูเหงื่อดูเหงื่อเด่นคุณดิ
โอ้โห
ผมนั่งดูเฉยๆผมยังเหนื่อยอ่ะ
โหสนุกมาก
top form มากจริงนะคะ
นี่แม่ๆครับเราไม่ได้มีการโชว์แค่ของแม่ๆเท่านั้นนะดารายังมีการร้องเพลงโชว์นะใครอยากฟังบ้างฮะ
แม่บอกเมื่อกี้ยังไม่พอเหรอลูก แม่บอกไปเยอะมากแล้วนะ
แม่อยากฟังดาราร้องเพลงไหม
รอบต่อไปดาราร้องเพลงแล้วก็
อยากฟังแม่ อยากฟังไหม
ถ้าอยากฟังขอเสียงหน่อยเร็ว
การแบบแสดงอีกไหมมีแสดงอีกไหมล่ะ ให้ดาราร้องเพลงก่อน
นี่นะคะ
เอาคุณนกไลฟ์อ่ะป้าจะได้ปิด ป้าหนูไลฟ์อ่ะหนูไลฟ์
เดี๋ยวให้แล้ว
มาอยู่กับป้าหมดเลยเดี๋ยวป้าปิดละ โอเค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 
นี่นะคะโอ้ต้องบอกว่าดาราของเราที่มานี่มากความสามารถมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้เหนื่อยมากเลยดู วันนี้อากาศร้อน
นอกจากท่าเต้นเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะมีเสียงเพลงเพราะๆมาฝาก
คุณปุยฝ้ายเหรอฮะ
เอาได้เหรอ
ผ้าห่มนี้เป็นของคนเป็นของคนชราไม่ใช่อันนี้การแสดงเราแจกพวกขนม ขนมอยู่ไหนแม่ ขนมเรามีไหม
นะคะ
อ๋อขนมอันนี้เหรอ
มีแต่นมอัดเม็ดเหรอ
นมอัดเม็ดแล้วก็แบบเม็ดมะม่วง ก็เราจะแจกพวกผ้าห่มไงพวกผ้าห่ม
เนี่ยเขาเดินมา
เออเนาะ
นะคะ
ใช่ใช่ ไม่จริงๆจริงๆถ้าทุกคน
ไหนได้ขนมไหนใครยังไม่ได้ขนมบ้างคะแม่ได้ขนมยังคะ
เรา แจกช่วยกันทุกคนก็หมดแล้วแป๊บเดียว
ยังเหรอเอาร้องเลยเหรอ
อ้าว เดี๋ยวนะฮะอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งนะครับ อันนี้คือเป็นเมโลดี้เซิร์ฟว่า
อ่ะ ใช่
จะร้องเพลงนี้ให้ฟังแต่ไม่บอกว่าใคร
นะคะ ใช่ เป็นพระเอกเป็นพระเอกนะคะเป็นพระเอกหนุ่มหล่อจะมามอบเสียงเพลงไพเราะสนอหูให้แม่ๆได้ชื่นใจกันนะคะ
ใครอยากฟังพระเอกช่อง 7ร้องเพลงบ้าง
ไหนใครอยากฟัง ไหนใครดูละครหลงเงาจันทร์บ้างคะ
มอสอยู่ไหนอะมอสอะ
ไหนใครรู้จักธนาคิมบ้างใครดูหลงเงาจันทร์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ธนาคิมใช่ไหมดูนะแม่ เดี๋ยวธนาคิมจะมาร้องเพลงให้ฟัง
ใช่แล้วรู้ไหมธนาคิมเขาชื่อว่าอะไรชื่อจริงๆเขาอะ
นะคะ
ฮะ
ธันวา
ธันวาไงใช่แม่รู้แม่รู้
ใช่ธันวา แม่รู้นะคะ
แม่รู้ อ๋อหลงเงาจันทร์
น้องมีน
อันนั้นธ
ครับผม
น้องมีนน้องใหม่น้องใหม่
นาคิมค่ะอันนี้นาคิมนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะเอาถ้าพร้อมแล้ว
น้องใหม่น้องใหม่
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับธันวาหรือธนาคิมจากหลงเงาจันทร์เลยค่ะ
ยืนร้องตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ
ไปหาเลยก็ได้
ครับผม
ไปหา
ไปหานางเอก
ไปหานางเอกนะคะ เพลงมาเลยจ้าเพลงมาเลยค่ะ
เพลงมาเลยครับ
นี่เป็นเพลงแบบว่าโอ้โหเขาซ้อมมา เฮ้ยโอ้โหมาอีกแล้วมาทุกเพลงงงมากจริงมาทุกเพลง
มาทุกเพลง มาทุกเพลง
ขอดูมือแม่ๆหน่อยปรบมือหน่อยจ้าปรบมือหน่อย โอ้โหมีคู่
เธอทำไมตัวเธอถึงดำด
อุ้ยดังๆเลยเหรอ
โอ้แม่งาม
มันเต้นด้วยได้ไหมมีไหม
ทำเป็นดินสอขนาด2 ปีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่
มีท่าประกอบ
จอแมนอย่างนี้ หมอเกาหลีคงไม่รับทำท่อนแขนก็จะผู้ใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องขอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหม ถ้าเอาเธอมาอยากมองแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย ไม่ต้องมาเธอฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์ มากมายจะน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
แม่เป็นเพลงเร็วเพลงเร็ว จะรับกันแล้วพวกนี้ โอ้ตายแล้ว
ให้
เป็นเพลงเร็วแม่เพลงเร็ว
ปากเสียเสมอมา เรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยกับใด
จีบคนนี้เหรอ
ฝากหน่อยป้าเต้ยมาดูน้องเชียร์ อ๋อเหรอ มาป้าถือเหรอ ป้าถือหน่อย ได้ค่ะ
เธอเป็นอะไรด้วยความอ่อน
อ้าว อย่างนี้เหรอ
เห็นภาพรูปเธอแล้ว เดี๋ยวพี่ไฟจะแล้ว ใจดวงนี้มันสับสนลงไหลเธอจนหมดใจแล้ว Come on. เสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเกินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์
เดี๋ยวเท้าจะแล้ว
อยากจะได้แอบ
วันนี้วันนี้อ่ะไม่เข้าเลย
ย้อนแสง ป้าต้องไปข้างหน้า
ตะเขียบป่าตะเขียบป่ามากินแม่ พอแล้วพอแล้วมาแล้วคุณสองคนมาเอาเลย
ย้อนแสงอะย้อนแสง ต้องไปยืนตรงไหน
อะไรครับจำไม่ได้ บ้าบอไปพ่อ คุณไม่หิวเลย
เดี๋ยวนะมันเล่นตัวเอง
ไลฟ์แม่นกนะคะให้ป้าถือ
ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเส
ของคุณนก
มากมาย
ให้เขาดูนี่
รักไปไหนอยากจะได้แอบ
บอกว่าจุกถืออยู่
ยิ่งดู
อันนี้มือถือคุณนกนะคะป้ามาไลฟ์ให้คุณนกค่ะ
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
ปรบมือหน่อยครับผม
อีพ่ออีแม่ข่อยเขาลองเพลงเร็วกันนี่ เหมือนแม่โดนบังคับมาเนาะ ตื่นยังแม่ ตื่นแล้วเนาะ ตื่นยังแม่ขอเสียงหน่อยเร็ว มาได้ทันทีเลยเนาะลองเพลงเร็วมานั่งกันเงียบปิ๊กอยู่นี่ วันนี้แม่มีหลายเพลงเอาเพลงหมอลำมาฝากด้วยแต่ก่อนจะหมอลำก็มีอีกเพลง
เดี๋ยวร้องนะคะเดี๋ยวร้องทุกคนเลยน้องเชียร์ก็ร้อง
พี่เบิร์ดมา
เบิร์ดเพลงอะไรฮะ
พี่เบิร์ดมา
พี่เบิร์ดเพลงอะไรครับ
เพลง อะไรวะ
ผมขอโทษพี่
คิดไม่ทัน
Loving you too much
ใช่
so much very much เคยฟังไหมแม่
right now เลยนะคะ
แม่ดู
แม่รู้จักไหม
แม่รู้จักพี่เบิร์ดไหม อ๋อหมอกจางๆแล้วควันเหรอ
รู้จักบอก
บอกรู้จัก
เนาะรู้จักพี่เบิร์ดป่ะแม่ รู้จักเนาะ
เบิร์ดหกไส้เลยผมเป็นเบิร์ดอย่าง
ป้าจุกไลฟ์ต่อเลยทีนี้
รู้จักแต่ ไม่
อยากไปจังค่ะ
เนาะ
คราวหน้านะคะคราวหน้าคราวหน้า
แม่
เดี๋ยวมีอีกหลายงานค่ะ
มีอีกหลายงาน
เดี๋ยวมีอีกหลายงานค่ะ
20 21งานเต้ยกับเชียร์ไง
ต่อไป มา
20 21นะคะ เมษางานพ่อหมีแม่หมีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณฝ้ายเร็ว
เอาเวอร์ชันใน The Mask มาด้วยแล้วข้างหน้าคุณจะร้องอะไร
หน้ากากอะไรนะหน้ากากอะไรนะ
หน้ากากมานา ขึ้นตรงไหนแล้วเนาะบ้านที่นี่ เอาละเด้อแม่หมอลำมาแล้วเด้อ
อะไรต่อ
จะลุกมาเต้นกันเด้อแม่เด้อ
ถ่ายซันจะถ่ายคลิปซันกินนมซะหน่อย
ใช่ใช่
เข้าไม่ถูกเลยทีเดียว
บังไหมคะบังไหม
นึกก่อนได้ไหมเด้อ
คะ ร้อนเนาะร้อนเนาะ
แม่ไปขวัญนะแม่นะ
เสียได้ดีมาก แล้วบัดนี้ เสียงก็บ่มีเด้อบัดนี้ ฟ้าเอ๋ยฟ้าฟ้าห้องเตียง ได้ยินเสียงคนมักมวน
ลำเตรียมลำค่ะเตรียมลำ
ไปแล้ว และขอแต่เปิดผ้ามัน กัง ผ้ามันกัง สาวหมอลำสิพา มวน
ปุยฝ้ายลำค่ะปุยฝ้ายปุยฝ้าย
คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที มาก่อนเนาะมาก่อนเนาะ
แม่ลุกเลยแม่ แม่ลุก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  ผู้ใดมาลุกมาได้รางวัลเด้อ ลุกหน่อยลุกหน่อย
แม่อย่ามาแม่อย่ามา
มามาแม่มามาแม่
ยอมทิ้งความความโศกออกมาย่อมาย่อความโศกทิ้งไปไอ้บ่ฮักละสังหัวอย่าใส่ใจ แต่คนเดียวบ่ตายหาเอาไปแต่ความสุขทางใจ ใจหมอ อยู่ใส่คอแต่ได้ยินเสียงคนที่ตกฟ้ามาเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง บ่เคยเขียนเสือแกงสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ
อ้า อ้าอ้า
หมอลำอยู่ไสทั้งเขาทั้งสาทั้งเสือยามคนเปิดเพิ่น
อ้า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 
ยอมที่ปุ่นไงงออ้าวไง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 งอ แรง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  เพื่อนเคยพร้อมบอกค่ะเพื่อนเคยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมาผู้ใด
เออ อ้าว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 
ยาวยาวยาวต้องเล่ายาวยาวยาวชีวิตของ
เออดีทุกคนนะคะดีทุกคน อ้าวประชากรของเราทำไมมีแต่กินน่ะ
ให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป เป็นยังไงว่าสวมหัวกอดผู้ใด หน้าเวทีก็บอกสั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่
ตองตอง
ดังใน หัวใจปัก
อ้าวดีดีแม่อ้าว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  อ้าวอ้าวฮิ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 ว ฮิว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 อ้าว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 
ชีวิตของเราอย่าเศร้าใจ ตุ้มตุ้มตุ้มมาเรียกกันตุ้มตุ้มตุ้มบนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเป็นกันไงของคนสวมหัวกอดผู้ใด เป็นหน้าเวทีก็บอกสั่งความวุ่นวายผู้สาวยุค หัวใจมันปวด เฮ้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 มาแม่มา
โอ้
ขอบคุณแม่ค่ะ
รองเท้า น้องเชียร์นี่ไม่เหมาะเลย
ไม่เป็นใจเลยรองเท้า พอหรือยังคะสนุกอยู่ไหมคะ สนุกอยู่ไหมม่วนแล้วแม่เนาะ
แม่บอกขอให้เพลงหนึ่งแม่บอกขอให้เพลงหนึ่ง
ม่วนแต่แกนะคะอีกเพลงไหวไหมแม่จ๋าอีกเพลงนะ
แม่บอกขอให้เพลงหนึ่งขอให้เพลงหนึ่ง
อีกเพลงนึงจัดไปแม่
เยอะมากเลย
อีกเพลงมา ความสนุกอย่าหยุด
เออ
ไหนใครยังมีแรงขอเสียงปรบมือหน่อยแม่จ๋า
เดี๋ยว อีกเพลงหนึ่งเราให้พี่พรศักดิ์เลยเดี๋ยวเราก็แจกของ โอ้ยโทษโทษโทษกัดโทษกัดกัด
แม่นายค่ะ
น้องไอค่ะ น้องสาว
แม่นายเป็นคนที่ดีมากๆ
ค่ะ นี่ ใครร้องอ่ะเพลงอ่ะใครร้องอ่ะ ใครร้องใครร้อง โอ้ อ้าวใครร้อง ร้องไหม บ่าวซันร้องค่ะ
เมื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู ลองคบแค่เป็นใจเจ้ากำก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่า
อันนี้พี่ไอซ์ด้วยฮะ
ช่วยได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันปลิว
ไอ้ยยอม
รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you จนถึงจะตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมาให้
เฮ้ยแรปเปอร์เฮ้ย ยังยัง สักผ้าสักผ้า เย่เย่
ชนกันชนกัน
คนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู
แม่นายนะครับ
ค่ะ
แม่นายแม่นายใจนายเลยครับแฟนคลับเฟี้ยวฟ้าว
อ๋อเฟี้ยวฟ้าวแฟนคลับเฟี้ยวฟ้าว
อันนี้เป็นแม่นายนะครับเป็นแม่นายงานนี้น่ารักมาก
So much very much right now ไม่รู้ว่าเธอ
เขาไปเต้นไปถ่ายให้ พี่น้อง
ชิวๆได้ไหม
เขาไปแจงมาถ่ายให้ พี่น้องเข้าไปเลย เพลงเบาๆ
รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย Don't you so I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา
ผมมือหน่อยครับ
อ่ะโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะแล้วขนมแล้วของรางวัลหน่อยดีกว่าแล้วของรางวัลอ่ะพี่ๆนักแสดงมาช่วยแจกของรางวัลให้แม่ๆหน่อยเลยค่ะ
ครับ
ออกมาร่วมสนุกกันเยอะแยะเลยนะคะ
ถามว่าร้องอะไร ร้องอะไรไป
สนุก
นุกรู้
ไม่รู้
ไหมคะ
ว่า พวกเราเตรียมตัวมาดี
นั่นน่ะสิ
ครับผม
ไม่ถามแม่เลยว่าอยากดูหรือเปล่าสนุกไหมจ๊ะ สนุกนะคะหมายถึงเราอะสนุกมากเลยนะคะ นะคะ
อ่ะเราไม่ได้มีเพลงกันมาแค่นี้
ยังมีอีกเหรอคะ
เดี๋ยวคนที่แม่ๆรอคอยกำลังจะขึ้นเวทีแล้ว
โอ้จริงด้วยไหนใครรอไอ้พรศักดิ์ขอดูมือหน่อยเร็วแม่ เนาะ ใช่ไหม
เอาขอเสียงคนจะดูพรศักดิ์หน่อยเร็ว
นะคะโหนี่แหละต้องบอกว่า บ้านบุญอุ่นรักนะคะจัดเต็มจริงๆนะคะมีกิจกรรมดีๆนะซันแล้วก็มีน้องๆพี่ๆนักแสดงนะคะ
ใช่ครับ ใช่นอกจากจะได้ลื่นเริงกันแล้วด้วยชีวิตยังดีขึ้นด้วย
ถูกต้องนะคะถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวนอกจากเราจะมีของที่รอแจกกันอยู่แล้ว
ครับ
รู้สึกว่าพี่พรศักดิ์พร้อมแล้วด้วย
พร้อมแล้วด้วย
แต่อยู่พร้อมอยู่ตรงไหนดิฉันก็ยังมองหาเขาไม่เจอเหมือนกันนะคะ
ใช่ แต่ก็งงมากนะครับอากาศแบบนี้แจกผ้าห่มนะฮะ
ใช่
ครับผม
เราต้องการให้มันอุ่นรักจริงๆเดี๋ยวให้พี่พรศักดิ์เตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะคะ
อบอุ่นอบอุ่น จ้า
ระหว่างนี้ต้องบอกว่าอย่าลืมว่าเดี๋ยวแม่นายนกของเราเนี่ยจะมีทำโครงการอย่างเป็นจริงเป็นจังนะคะที่เราจะช่วยเหลือผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
ทั้งหลายนะคะฉะนั้นแล้ว
เด็กยากไร้ด้วย
ถ้าใครที่คิดว่าน่าจะเข้าเกณฑ์ในการได้รับความช่วยเหลือนะแม่นะอย่าลืมส่งรายละเอียดมาให้ทางบ้านบุญอุ่นรักนะจ๊ะ
ครับผม
นะคะ
นี่
เอาแล้วนี่น้องๆเด็กๆเอาขนมได้นะลูก มีงานดีๆอย่างนี้ตลอดเลยนะคะสำหรับบ้านบุญอุ่นรักนะคะ
อ่า
โอเค
โอเค
นะคะเดี๋ยวสำหรับใครที่รอผ้าห่มนะคะรอของแจกเดี๋ยวเราอดใจแป๊บหนึ่ง
ใช่
นะคะ อ้ายมาแล้วอ้ายมาแล้วไหนใครรอพี่พรศักดิ์ขอเสียงอีกทีแล้ว นี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะให้พี่พรศักดิ์ขึ้นมาร้องเพลงให้ฟังก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาแจกผ้าห่มแจกขนมกันนะคะ
ใช่ สำหรับคุณดูคอนเสิร์ตเสร็จอย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะมีแจกผ้าห่มแจกขนมเหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ นะคะและอีกอย่างพี่พรศักดิ์ก็ยังไม่กลับนะฉะนั้นแล้วดูแล้วอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะ
ครับผม
นะคะเดี๋ยวให้น้องๆพี่ๆนักแสดงพักกันแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามอบเวทีนี้นะคะให้พี่พรศักดิ์ส่องแสงเลยแล้วกันค่ะ ปรบมือ
โอ้ยโทษจัง เดี๋ยวจะพาน้องๆดาราพักแล้วนะคะพักแป๊บหนึ่ง ไม่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราพักอยู่ตรงนี้ค่ะ ป้าเราไปกินไปพักก่อน
ไม่ไหวแล้ว ร้อนมาก
พอกัน เทื่อที่สอง
เนี่ยตัวนี้ค่ะน้องเพชรมาเลยนี่ค่ะ
ว่า
สนุกมากเลยร้อนโอ้ยมีผู้ชายวันนี้มีผู้ชายมาเกาะค่ะ
วันนี้เฮียพาเรนูมาวัด
เฮียพาเรนูมาวัดดูมือ จะมาลบค่ะค่ะค่ะ ทำบุญเหนื่อยไหมน้องเพชรเหนื่อยไหม ขอน้ำหน่อยค่ะ โอเค โซดามะนาวนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ นั่งได้เลยค่ะนั่งที่ไหนก็ได้ น้ำสั่งเลยสั่งเลย
อะไรนะ
น้ำเลยสั่งเลยนะคะ พรศักดิ์พรศักดิ์ พรศักดิ์พรศักดิ์ พรศักดิ์พรศักดิ์